ไม่เหลือแล้วคิดว่า ถึงแล้วครับสถานีฉะเชิงเทราครับ
นี่ดูโล่งๆมากเลยอะ ที่เก็บก็ไม่ค่อยมี น่าจะมีเซ็นทรัลนะบอกให้
ที่ไหนมีครับ
เซ็นทรัลชลบุรี
ถึงสถานีฉะเชิงเทราแล้วครับ
ยังไงก็ต่อเดี๋ยวซื้อน้ำมากินด้วย
ต้นมานั่งไว้ดิต้น
ไม่ต้องหรอกตอนไม่อยู่ เอาของมากัน ลองวันนี้กันเดี๋ยวฉันลงไปดูแลผ้าก่อน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป นี่ถึงสถานีฉะเชิงเทราครับ เฮ้ยมานั่งไว้ดิมานั่งไว้ ถึงแล้วครับผมสถานีฉะเชิงเทรานะครับใครที่เดินทางมาก็เนี่ยครับ สวัสดีทั้ง 41 ท่านครับคอมเมนต์มาได้นะครับตอนนี้ไลฟ์มาสนุกนะครับนี่บรรยากาศที่ ชานชาลานะครับที่สถานี รถไฟนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ท่านที่จะต่อรถไปวัด อะไรนะวัดหลวงพ่อโสธรก็จะมีรถสองแถวรถสามล้อรถ นี่ครับมีรถสามล้อนะครับรับส่งไปที่บขส.ก็มีนะครับ หรือจะต่อสามล้อไปที่ วัดหลวงพ่อโสธรเลยก็ได้ครับหรือ นั่งรถสองแถวไปที่วัดหลวงพ่อโสธรเลยก็ได้นะครับนี่ครับ ครับ บรรยากาศสดๆครับที่สถานีฉะเชิงเทราครับใครเคยมาบ้างแล้วครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ FC สาวน้อย FC น้องจิ๋ง FC น้องอิง FC พ่อโจ คอมเมนต์มาหน่อยครับ นะครับ บรรยากาศนะครับเด ฉะเชิงเทราครับคนลงครับน่าจะไปทำบุญไหว้พระเล่นสงกรานต์ที่แถววัดหลวงพ่อโสธรเยอะนะครับดูภาพแล้วครับ ครับ ไว้บรรยากาศสดๆให้ชมนะครับ
ได้
ครับนี่ครับ
ไปลงไปแล้วรีบเลยรู้ตัวตกได้เลยครับไม่ใจลงเลยอ่ะ
ที่สถานีทางเขาป่ะ
ไม่ได้ถาม มันจะลงมาซื้อน้ำไม่ทันแล้วไงพี่หาพี่ร้านเดินมาขายปะ
ถ้าเขาจะออกกี่โมงอ่ะ
เขาบอกจะออกแล้วคนขายตั๋วบอกจะออกแล้ว
ฮะ
ต้องมาแล้วมา เอาไปบอกมาแน่ รถไม่ใหม่
นี่ครับ กำลังจะออกจากสถานีฉะเชิงเทรานะครับ ไลฟ์บรรยากาศสดๆให้ชมนะครับ FC สาวน้อย FC พ่อโจน้องอิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง 2แสบ
พอดีพี่ไปบอกไอ้ตื้อไงตื้อบอกจะให้1,000ก็เลยแบบเออไปเที่ยวเลยพาไปกินอาหารทะเล
Channel ด้วยนะครับ นี่ครับ กำลังจะออกสถานีฉะเชิงเทราแล้วนะครับ
ไปสอนร้านแถวเนี้ยถ้าหรือไม่มีที่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับเมื่อขบวนรถออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราตรงนี้ไปแล้วนะครับจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารทุกป้ายหยุดรถ8 ริ้วสถานีดอนศรีนนท์สถานีพานทองและสถานีชลบุรีตามลำดับนะครับ
ถ้าสิ่งเอง
สำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อไปหาดบางแสนตลาดหนองมนม.บุรพานะครับ
แป๊บเดียวไม่น่านานหรอก
ไปหาดบางแสนตลาดหนองมนม.บุรพาเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงของท่านผู้โดยสารให้ผู้โดยสารลงที่สถานีบางพระนะครับจะขึ้นลงสะดวกกว่าป้ายรถเขาพระบาทมีรถสองแถวบริการต่อไปบางแสนบางปูได้นะครับ
ครับ ครับออกจากฉะเชิงเทราแล้วครับ
รถจะถึงสถานีบางพระเวลา 10 โมงตรงนะครับ 10 โมงตรงส่วนผู้โดยสารที่จะไปลงสถานีถัดไปนะครับชุมทางศรีราชา
10 โมงตรงก็อีกชั่วโมงหนึ่ง 9 โมงแล้ว
โมงกว่า
บางละมุงพัทยาพัทยาใต้และสถานีอื่นตลอดปลายทางจุกเสม็ดเดี๋ยวพนักงานจะเดินประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายหลังเป็นระยะระยะนะครับขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านนะครับเนื่องจากขบวนรถขบวนนี้เป็นขบวนรถสาธารณะห้ามสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบนขบวนรถครับผู้โดยสารทานข้าวทานน้ำทานเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะครับมีขยะโปรดนำขยะไปทิ้งที่ถุงดำที่พนักงานจัดเตรียมไว้ให้ทางด้านหลังตู้นะครับบริเวณข้อต่อรถนะครับโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
นี่ครับ ออกจากฉะเชิงเทราแล้วครับ ครับ แล้วเจอสถานีต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์